เรื่องสั้นจบในตอน เรื่อง คนสวนหนุ่มหลงรักคุณนายม่ายสวาท แต่งโดยอนัตตา คุณนายขา มีคนมาติดต่อขอสมัครงานแล้วค่ะ นางแจ่มสาวใช้ที่อยู่ใกล้ชิดกับคุณนายกัญญารีบเร่งเข้ามารายงาน เพราะกัญญาแม่ม่ายสาววัยสี่สิบกำลังหาคนสวนใหม่มาแทน คนสวนคนเก่าที่ต้องลาออกไปเพื่อดูแลแม่ที่ป่วยอยู่บ้านนอก ดีเลยไหนล่ะ เรียกเขามาสิจ๊ะ นางแจ่มยิ้มรับอย่างหวานหยด ท่าทางดูกระมิดกระเมียนแปลกๆ และรีบเดินตุดบิดออกไปเรียกชายที่จะเข้ามาสมัครงานทันที ทำให้คุณนายสุกัญญานึกแปลกใจที่เห็นท่าทางของสาวใช้วัยใกล้เคียงตนมีท่าทางกรุ้มกริ่มแปลกๆ ก็ต่อเมื่อได้พบกับคนสวนที่เดินเข้ามา ทำให้เธอยิ้มอย่างรู้ทัน แหม ก็เจ้าพ่อประคุณทูลหัว หน้าตาหล่อแบบดุๆ ร่างกายหรือก็กำยำดูดีคมเข้ม เข้าลักษณะทุกประการ แม้ว่าผิวของหนุ่มคนนี้จะดูเข้มไปสักนิด แต่ก็นับว่าเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีเลยเชียวละ สวัสดีครับคุณนาย ชายหนุ่มไหว้อย่างสุภาพ เธอจึงรับไหว้หนุ่มหน้าตาดี ท่าทางสุภาพคนนั้น สวัสดีจ้ะ ชื่ออะไรละเรา หนุ่มคนนั้นยิ้มจนเห็นฟันขาว ชื่อโทนครับ เธอพยักหน้ารับ แล้วรู้มาจากใครล่ะ ถึงได้มาสมัครงานที่นี่น่ะ แล้วพ่อหนุ่มวัยสามสิบหกปี ก็รีบเล่ารายละเอียดให้เธอฟังว่าน้องสาวของเขาทำงานอยู่กับคุณนายรัญจวน เพื่อนของเธอเอง ทางฝ่ายนั้นก็เลยแนะนำให้มาสมัครงานกับเธอที่นี่ เพราะที่บ้านไม่มีใครแล้วบวกกับเขาเองก็ไม่ได้มีครอบครัว อดีตเขาเคยมีเมีย แต่เกิดอุบัติเหตุเสียไปชีเสียชีวิตไปนานแล้ว ตัวเขามีความรู้เรื่องทางเกษตร เพราะเคยอยู่ไร่อยู่สวน เป็นลูกจ้างเขามาก่อน แต่งานหนักเงินน้อย แถมยังไม่ชอบเพื่อนร่วมงานบางคน เพื่อนร่วมงานบางคนที่เป็นชาวต่างชาติเห็นว่าที่นี่ขาดคนก็เลยลาออกแล้วมาสมัครงานที่นี่ แม้ว่าเขาจะเรียนมาน้อยแต่ความรู้ความสามารถเรื่องปลูกต้นไม้ของเขาอัดแน่นก็เลยอยากลองดูที่นี่ คุณนายกัญญาเห็นว่าไม่ขัดข้องอะไรก็เลยรับไว้ อีกทั้งยังชอบอกชอบใจที่โทนเป็นคนไม่สูบบุหรี่ แต่กินเหล้าบ้างตามแต่โอกาส เธอก็เลยรับไว้ พอคุยจบจึงเห็นว่าบรรดาสาวรับใช้มารอล้อมรอบ ส่งสายตาปิ๊งปั๊งให้หนุ่มคนสวนคนใหม่ นี่พวกหล่อน ที่มานั่งทำตาหวานๆเนี่ยมีผัวกันแล้วทุกคนนะเธอ บรรดาสาวใช้ต่างยิ้มเขิน คุณนายกัญญาส่ายหน้าให้สาวใช้ที่มีอยู่สองคน ซึ่งแจ่มจะเป็นคนที่เธอสนิทสนมที่สุด และมักจะเรียกใช้บ่อยๆ ส่วนส้มอายุสามสิบ มีสามีเป็นยาม สามีของแจ่มทำอาหารและบางครั้งจะช่วยทำสวน แต่ช่วงหลังๆไม่มีคนสวนแล้ว โทนเข้าพักในห้องพักของคนงานชายซึ่งแยกโซนกับอีกสองครอบครัวที่อยู่ด้วยกัน กัญญามีลูกชายอายุสิบแปดปี กำลังเรียนอยู่ที่อเมริกา เธอจึงทำงานแทนสามีที่เสียไป คือบริษัทแห่งหนึ่ง ตำแหน่งก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไร แค่สมบัติของสามีก็ทำให้เธอมีกินมีใช้อยู่มากโข แถมยังส่งลูกเรียนที่อเมริกาได้อย่างไม่ติดขัด กัญญาแต่งงานกับสามีตั้งแต่เธอเรียนจบมหาวิทยาลัย สามีของเธออายุสี่สิบแล้วตอนที่แต่งงานกับเธอ โคแก่อยากกินหญ้าอ่อนก็เป็นอย่างนั้นแหละ ต่อมาเสียชีวิตเพราะหัวใจวายเฉียบพลันเมื่อสองปีที่ผ่านมานี่เอง เธอก็เลยถือพุ่มไม้มาตั้งแต่นั้น แม้ว่าจะมีหนุ่มใหญ่มาคอยติดพันเธอบ้าง แต่เธอก็ไม่คิดจะมีใจให้ใคร เพราะยังรักและมั่นคงต่อสามีคนเดิมที่เป็นคนเดียวในชีวิตของเธอ ส่วนโทนนั้นพอได้ร่วมงานวันแรกเขาก็เริ่มงานในสวนของเขาทันที งานหนักเอาการ เพราะต้องปรับปรุงดินและวางแบบแผน เขาทำงานหนักมาก เพราะสวนที่ทำไว้ สวนที่ทำเอาไว้ดอกไม้เริ่มเหี่ยวเฉา ดูไม่เข้าที่เข้าทาง ส่วนในส่วนของสวนครัวก็ไม่เข้าที เขายกน้ำเย็นในกระติกขึ้นดื่มพลางมองหาคนรับใช้ที่ชอบแอบมองตนอยู่ เมื่อเจอจึงตะโกนถาม คุณนายอยู่ไหมจ๊ะคนสวย ส้มรีบรับคำ อยู่สิจ๊ะ ผมอยากเข้าพบคุณนายไม่ทราบว่าท่านจะสะดวกพบผมไหม ส้มยังคงทำท่าเขินอาย เดี๋ยวจะไปถามคุณนายให้นะจ๊ะ คุณนายน่ะใจดี ไม่มีอะไรหรอก เขายิ้มรับและอดขำกับท่าทางของส้มไม่ได้ เขามีปัญหาที่ทำงานเก่าก็เพราะแบบนี้แหละ สาวๆ มักจะมีสามีกันแล้ว มาแอบชอบเขาก็เลยมีปัญหากับบรรดาสามีของพวกหล่อนนี่แหละ ทำให้เขาต้องออกจากงานย้ายที่บ่อยๆ ไม่นานนักคุณนายกัญญาก็ออกมาที่ระเบียง โทนมองคุณนายหญิงสาวตาละห้อย กัญญาอายุแค่สี่สิบปีดูยังไม่แก่ผิวก็ขาวเนียนอย่างกับเด็กๆ สวยแบบนี้เอาเด็กสาวๆมาแลกเขาก็ไม่เอาหรอก มีอะไรละจ๊ะโทน ผมมีเรื่องจะปรึกษานะครับ เขารีบอธิบายให้กัญญาฟัง ว่าสวนที่นี่ต้องปรับปรุงอะไรบ้าง และต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่ กัญญาอยากปลูกดอกไม้สวยๆ ต้นไม้สวยๆ เพื่อให้ร่มเงา และอยากมีผักสวนครัวแบบออร์แกนิก โทนมีความรู้ จัดการให้ได้ทุกอย่าง คุณนายกัญญายอมควักเงินจ่าย การได้พูดคุยกับโทนทำให้เธอเห็นถึงความขยันขันแข็ง และตั้งใจทำงานของเขา โทนแนะนำกับเธอว่าสวนควรมีน้ำไหลผ่าน เป็นหลักของฮวงจุ้ยที่ดี ควรปรับปรุงตรงนั้นตรงนี้ คุณนายก็ไม่ขัด ทั้งยังออกมานั่งดูเขาทำงานที่ระเบียงบ่อยๆ เหมือนมองเพลินๆ โทนไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยแม้เหงื่อจะโซมกาย คุณนายกัญญาต้องให้คนไปซื้อน้ำเกลือแร่มาคอยบำรุงบำเรอให้บ่อยๆ บางครั้งก็จ้างเด็กวัดมาช่วยทำงาน หากเขาต้องการลูกมือ เพียงสองเดือน สวนของคุณนายกัญญาก็งดงามตามที่เขาได้อวดอ้างสรรพคุณกับเธอจริงๆ นับว่าไม่เสียแรงที่ยอมลงทุน เพราะเชื่อในสิ่งที่โทนพูด บางครั้งก็ยังมีโอกาสออกไปดูต้นไม้มาปลูกในบ้าน ไปกับโทนนั่นแหละ โทนเป็นคนขับรถพาเธอไป โทนแนะนำเธอดีมาก เขาสามารถบอกได้ว่าต้นไม้ชนิดไหนคือต้นไม้ที่ควรปลูก ต้นไม้ชนิดไหนไม่ควรปลูก เธอก็เลยไว้วางใจโทนอยู่พอสมควร เธอกล้าบอกได้เลยว่าเธอชักจะถูกอกถูกใจโทนเข้าให้แล้ว โดยไม่รู้เลยว่าโทนเองก็แอบหลงรักคุณนายแม่ม่ายสาว ที่ยังดูสาวดูสวยอยู่กับสาวรุ่น อยากจะข้ามขั้น ให้นรกมันกินกระบาลไอ้โทน มันก็อยากตกนรก คุณนายกัญญาอยู่บ้านคนเดียวเหงาๆ แม้จะออกไปทำงานบ้างก็ไม่กี่ครั้งในหนึ่งสัปดาห์ ยิ่งช่วงแต่งตัวสวยๆ ออกไปงานราตรี ก็ยังงดงามอย่างกับนางฟ้า หมาวัดอย่างไอ้โทนก็ได้แต่มองนางฟ้าตาละห้อย อยากจะลิ้มรสนางในดวงใจ โชคดีเหลือเกินที่มีโอกาสได้มองคุณนายกัญญา ดูเหมือนคุณนายคนสวยจะรู้ละมั้ง เธอเองก็อยากมีรักครั้งใหม่บ้าง โทนเองก็มีร่างกายบึกบึนกำยำ แต่ยังกลัวการติฉินนินทาคนในบ้าน รู้เห็นได้ง่ายดาย หล่อนไม่รู้ว่าจะเอาไปพูดนอกบ้านหรือไม่ จะทำให้หล่อนอับอายเปล่าๆ แต่ต่อมาทนายความมาหา เรื่องที่ดินที่อยู่ห่างไปอีกจังหวัดหนึ่ง ก็เรื่องภาษีที่ดินนั่นแหละ ที่ดินว่างเปล่า ไม่ได้ทำอะไรจะต้องเสียภาษี ทำให้คุณนายต้องหาอะไรไปปลูก จึงได้เรียกโทนมาปรึกษาหารือ โทนเต็มใจจะช่วยจึงทำหน้าที่ขับรถให้กัญญา พาไปดูที่ที่ว่างที่ว่า โทนยิ้มชอบใจ ที่ดินผืนนี้อยู่ในที่ลับ ทำสวนได้ยังไม่ติดขัด แต่ต้องมีคนเฝ้า กัญญายอมตามใจโทนทุกอย่าง ที่ตั้งสองไร่ เธอก็เลยปลูกบ้านเอาไว้หนึ่งหลัง หลังไม่ได้ใหญ่โตนัก อยู่แบบกระทัดรัด ตกลง โทนจะทำสวนมะม่วงและผลไม้หลายชนิด เธอตามใจโทนทุกอย่างเพราะเธอเองก็ไม่ได้มีความรู้ ไม่นานบ้านก็สร้างเสร็จ คุณนายกัญญาเก็บเสื้อผ้ามาอยู่ที่นี่กับโทน ซึ่งจะแยกชั้นกันนอน โทนทำสวนมีคนงานมาช่วยแบบมาเช้าเย็นกลับ โทนอยู่ชั้นล่าง ส่วนคุณนายอยู่ชั้นบน บางคืนคุณนายก็มานอนค้างที่นี่ เพราะความร่มรื่นอากาศดี กลางคืนไม่ต้องเปิดแอร์ คุณนายกัญญาเปิดประตูระเบียงออกมายืนมองดาวอย่างเพลิดเพลินจำเริญใจ ไม่ทันได้สังเกตว่าโทนเองก็ออกมายืนมองคุณนายของมันเช่นกัน กัญญาสวมชุดนอนวาบหวิวสีขาว เพราะความเคยชินเป็นบุญตาของไอ้โทนยิ่งนัก กระทั่งเธอก้มลงก้มลงมามองพื้นดินจึงพบโทนที่นั่น และด้วยเหตุผลนี้กัญญาจึงรีบสวมชุดคลุมแล้วลงมาข้างล่างเพื่อพูดคุยกับโทน ทั้งคู่คุยกันอยู่ที่ระเบียง เรื่องสวนอย่างออกรสโดยไม่รู้ว่าต่างฝ่ายต่างส่งสายตาให้แก่กัน นาฬิกาบนฝาผนังบอกเวลาเที่ยงคืนแล้ว กัญญาจึงถอนใจ เห็นทีว่าจะต้องไปนอนเสียทีแล้ว เธอยิ้มอย่างอ่อนใจ ฉันต้องไปนอนแล้วล่ะโทน โทนจึงยิ้มฟันขาวให้กับคุณนาย ยอดดวงใจของเขา ครับ คุณนายควรจะต้องพักผ่อนให้มากๆ ผิวของคุณนายจะได้สวยๆ เธอยิ้มกับคำคำนั้น เธอชอบผิวของฉันเหรอโทน เป็นคำพูดหยอกเย้าแท้ๆ ผมชอบทุกอย่างของคุณนายนั่นแหละครับ และมันเป็นคำชมจากหัวใจของไอ้โทน ไอ้โทนคนนี้ที่รักคุณนายสุดหัวใจ ทำให้กัญญาเขินจนแก้มออกสีแดงระเรื่อ นานแค่ไหนแล้วนะ ที่เธอไม่ได้เจอคำป้อยอที่ฟังดูเสนาะหูเช่นนี้ ปากหวานจริง เธอเอ่ยชมไปอย่างนั้นเอง เพราะคิดว่าโทนคงพูดเล่น คุณนายลองชิมแล้วหรือไงครับ ถึงได้รู้ว่าไอ้โทนคนนี้น่ะมันปากหวาน และเพราะคำพูดตรงๆนี้แหละ ที่ทำให้คุณนายถึงกับยิ้มไม่ออก โทน เธอก็รู้ว่าเธอไม่ควรพูดเช่นนี้ โทนเองจึงขยับตัวอย่างอึดอัดใจ มันเองก็ไม่สบายใจที่จะต้องพูดคำนั้น ผมขอโทษคุณนายครับ ถ้าคุณนายไม่ชอบใจผมก็ต้องขอโทษด้วย แต่ผมชอบคุณนายจริงๆ ผมหลงรักเลยก็ว่าได้ ผมมันเหมือนหมาวัด เฝ้ามองนางฟ้าที่อยู่กลางใจ ไม่กล้าแตะต้อง แต่ผมก็มีคน ที่ผมรัก ผมมีหัวใจ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมทั้งรักทั้งหลงคุณนาย มันไม่พูดเปล่า แต่มือใหญ่และด้านคล้ำแดด จับมือนุ่มเนียน ทั้งขาวทั้งเรียวมาแนบที่หัวใจของมัน เพื่อให้คุณนายได้รู้ว่ามันรักคุณนายของมัน ด้วยหัวใจด้วยเลือดเนื้อที่แท้จริง ไม่เพียงเท่านั้นมันยังจูบลงมาที่ฝ่ามือของเธอ ใช้จมูกปากซุกไซ้มือหอมๆนุ่มๆนั้นก่อนที่มันจะไม่มีโอกาสทำอย่างนี้ได้อีก กัญญารู้สึกวูบวาบไปทั้งตัว ราวกับมีอะไรบางอย่างวิ่งพล่านในตัว สามีของเธอยังไม่เคยทำกับเธอแบบนี้เลย โทนเงยหน้าเข้มๆขึ้นมองคุณนายของมันด้วยสายตาที่เว้าวอน มันสุดจะยับยั้งชั่งใจแล้วตอนนี้ ส่วนคุณนายยังสาวก็รู้สึกร้อนรุ่มในหัวอก เพราะแอบมองโทนมานานเช่นกัน รูปร่างของโทนบึกบึนน่ามอง แต่จำใจต้องรักษาภาพพจน์ เพื่อเก็บอาการจึงยอมให้คนสวนรูปหล่อคมเข้มเข้าคลุกวงใน เธอครวญอย่างเร่าร้อน เมื่อคนสวนมอบบทพิศวาสให้อย่างถึงอกถึงใจ เธอทอดกายให้เขาเชยชม เขาจูบเธอไปทุกที่อย่างที่สามีของเธอไม่เคยทำให้ ในชีวิตของเธอที่ขาดนั้นก็คือความสุขจากบทรักบทพิศวาส จึงยอมจำนนต่อความอึด อดทนของคนสวนที่แข็งแรงไปหมดทุกอย่าง แม้ว่าเกมแรกจะรวดเร็ว แต่เกมต่อมาเธอก็แทบหุบปากไม่ลง ได้แต่โอดครวญตามความต้องการของหนุ่มคนสวนที่มีแรงอย่างล้นเหลือ เธอแทบไม่รู้ตัวเลยว่าหลับไปตอนไหน แต่ยังอุตส่าห์ตื่นเช้า พบว่าตัวเองอยู่บนเตียงนอนของเธอเองที่ชั้นสอง โดยมีชู้รักคอยปรนนิบัติให้ทุกอย่างก่อนจะออกไปคุมคนงานในสวน คุณนายกัญญารู้สึกเหมือนกลับมาเป็นสาวๆอีกครั้ง เพราะติดใจโทนนักหนา จึงไม่แปลกที่เธอจะนอนค้างที่สวนอาทิตย์ละหลายวัน โดยที่คนงานในบ้านไม่รู้มาก่อน ปัจจุบันที่บ้านหลังใหญ่มีคนสวนมาอยู่ใหม่แล้ว เป็นคนสวนที่มีครอบครัวแล้ว มาพักที่นี่แบบมาเช้าเย็นกลับ และโทนก็ยังคงทำงานของเขา ไม่ขาดตกบกพร่อง ตอนกลางวันโทนทำสวน ตอนกลางคืน โทนทำรัก คุณนายกัญญาชื่นอกชื่นใจ ต่อมาพืชผลทางการเกษตรทำกำไรอย่างงดงาม จึงกว้านซื้อที่เพื่อลงทุนทำสวน โดยให้โทนเป็นผู้คุมคอยดูแล โทนทำหน้าที่ของเขาเป็นอย่างดี และไม่เคยนอกใจคุณนายที่ตนหลงรัก แม้ว่าเขาอยากจะมีลูกกับคุณนายสักคน แต่ก็รู้ว่ามันทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะรู้ว่ายังไงตนก็คนละชั้นกับคุณนาย มันจึงอยู่อย่างเจียมตัวเจียมใจ แต่ไม่นานลูกชายของกัญญาก็เรียนจบ แต่ยังไม่ยอมกลับมาทำงานที่ประเทศไทย เพราะเขามีคนรักและทำงานอยู่ที่เมืองนอก นานๆจะกลับมาหาแม่สักครั้ง กัญญาก็เลยยังคงใช้ชีวิตกินอยู่กับโทนเสียเป็นส่วนมาก และเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทั้งคู่ยังคอยดูแลกันและกัน และขยับขยายธุรกิจนี้ไปเรื่อยๆ โดยไม่มีข้อผูกมัดระหว่างกัน จนกว่าลูกชายของกัญญาจะรับรู้และเข้าใจความเป็นไปของมารดา เพราะในตอนท้ายที่สุด โทนก็ยังคงดูแลแม่ของเขาเป็นอย่างดี จบแล้วนะคะ เรื่องสั้นจบในตอนนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เรื่องนี้ชื่อเรื่องคนสวนหนุ่มหลงรักคุณนายม่ายสวาทนะคะ ก็ตาขออนุญาตปิดคอมเมนต์นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างล่อแหลมเนาะ แล้วก็ตาไม่อยากให้มีคอมเมนต์อะไรที่ไม่ดีนะคะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆเนาะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องขออภัยก็คือแมวของตาค่ะ มันไม่ได้เป็นสัตว์นะ มัน มันเป็นอย่างนี้แหละค่ะ บางครั้งเขาก็คลึกนะคะ คลึกของเขาแหละ เขาก็เล่นของเขานะคะ เสียงกึกกักนั่นคือเสียงประตูแมวเนาะ เขาวิ่งเข้าวิ่งออกระหว่างระเบียงกับห้องนะคะ ตาต้องขออภัยด้วยจริงๆ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาของเขาอะ ปกติของเขานะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ตาไม่ได้มีช่องนี้ช่องเดียวนะคะ ตายังมีช่องอนัตตา นิยายเสียงสตอรี่อีกหนึ่งช่องนะคะ เนาะ ก็ติดตามฟังกันได้นะคะ ตาไม่ได้ทำนิยายช่องเดียวเนาะ ก็ช่องนี้เป็นช่องเสริมนะคะ หวังว่าทุกคนจะตามไปฟังเนาะ ก็ยังมีนิยายสนุกๆอีกเยอะนะคะ ฟังฟรี ก็ขอแค่คุณช่วยฟังผู้สนับสนุนให้ตาบ้างนะคะ ตาจะได้มีรายได้เป็นของตัวเองบ้างเนาะ ขอบคุณเหลือเกินค่ะ ขอบคุณด้วยหัวใจ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ ร้องทำไม?